สบายดีเนาะ มื้อนี้กะบ่าวลาวกะมีโอกาสที่จะมาไขข้อของใจที่พี่น้องชาวไทยเข้าใจผิดว่าบ่าวลาวเป็นคนเวียดเนาะ ชื่อมิงนี่บ่แม่นชื่อของบ่าวลาว เพราะว่าเป็นชื่อเล่นเนาะที่ว่าหมู่หยอกซื่อๆเนาะตอนนั้นบ่าวลาวจะเฮ็ดช่องกะ ชื่อต่างเนาะบ่เชื่อให้พี่น้องเฮานี่ไปหันไปเบิ่ง คลิปแรกๆของบ่าวลาวเนาะที่บ่าวลาวเริ่มเฮ็ดช่องหรือว่าเปิดช่อง YouTube เนาะ ไปเบิ่งได้เนาะเพราะว่าก็มีคอมเมนต์พี่น้องชาวไทยว่าเป็นชื่อที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษที่ว่ายาวโพดเนาะเขาเจ้าก็เลยแบบว่าให้ บ่าวลาวนี่เปลี่ยนเนาะ เปลี่ยน โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาฝากถึงพี่น้องชาวไทย หรือว่าชาวลาวหมดสุขุสุคนแล้วก็ เอฟ ซี ของบ่าวมิงหมดสุขุสุคนเนาะ หกพัน คนที่ว่าติดตามบ่าวลาวเนาะ สิมาให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมถ้าว่าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องชาวไทยเนาะและก็สิมาขอโทษพี่น้องชาวไทยที่ว่าบ่าวลาว เฮ็ดคลิปเปรียบเทียบกับไทยเนาะเอา ถนนเวียดนามมาเปรียบเทียบกับไทยเนาะ บ่าวลาวก็สิมาขอโทษหมดสุขุสุคนเนาะพี่น้องชาวไทยหมดทุกคนเนาะ บ่ว่าจะเป็น หรือว่า หมดทุกคนนั่นแหละเนาะ และก็มีน้อยสู่บางคนส่วนน้อยเนาะส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจบ่าวลาวเนาะแต่ส่วนน้อยที่ยังบ่เข้าใจมื้อนี้ก็สิมาไขข้อของใจให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมเนาะบ่าวลาวสิเว้ายาวๆไป ถึงสิเว้ากลับไปกลับมาแต่ก็ให้พี่น้องเฮานี่รับชมแต่ต้นจนจบเนาะ โอเคไปรับชมได้
¿Qué onda, muchacho? Arriba las manos, gabacho, moreno, pelea.
สบายดีเนาะมื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับ มิงบ่าวลาวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ หลายๆคนก็ถามมาว่าเนาะ ชื่อมิงนี่เป็นว่าชื่อของเวียดเนาะ อันนี้บ่าวลาวสิมาตอบอ่าคอมเมนต์ของพี่น้องชาวไทยเนาะที่แบบว่า หรือว่าบ่าวลาวสิมาไขข้อของใจเนาะ ว่าเป็นหยังบ่าวลาวคือว่า ชื่อมิงเนาะหลายๆคนก็ แบบว่า พี่น้องชาวไทยอีกอย่างก็บ่ชอบอ่า เวียดนามเนาะแต่กี้ก็บ่าวลาวอยู่เวียดนามเนาะ อยู่เวียดนามก็ประมาณห้าปี ห้าปีที่บ่าวลาวไปเรียนอยู่ประเทศเวียดนามเนาะ แล้วก็ตอนนั้นก็ บ่าวลาวก็มักจะเฮ็ดคลิปแบบว่า เปรียบเทียบถนนไทยเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวลาวก็ สิมาไขข้อของใจที่พี่น้องชาวไทยแบบว่าขัดแย้งตลอดตลอดเนาะ ว่าพี่น้องชาวไทยนั้นบ่ชอบแล้วก็ เห็นชื่อมิงก็พี่น้องชาวไทยว่าเป็นคนเวียดแล้วเนาะ อันนี้แท้จริงนั่น บ่าวลาวหั้นบ่แม่นชื่อมิงเนาะ ชื่อมิงนี่เป็นแบบว่าใส่ชื่อลิ้นซื่อๆเนาะ เป็นชื่อลิ้นของบ่าวลาวเนาะ ชื่อลิ้นกะ บ่แม่นเนาะ ปกติชื่อลิ้นบ่าวมิงจะแม่นนีรันดอนเนาะ แบบว่าหมู่คู่มักเอิ้นเนาะ แบบว่าเฮ็ด เสื้อกีฬามาหยังบ่าวมิงก็จะใส่นีรันดอนเนาะ แต่ที่จริงชื่อบ่าวลาวบ่ม่วนเนาะ ชื่อแท้หั้นแม่นชื่อ อาดอนเนาะ ชื่ออาดอนเป็นชื่อแบบว่า ดั้งเดิมที่พ่อแม่ตั้งให้เนาะ ชื่อเข้าโรงเรียนก็แม่นอาเนาะ อาดอนเนาะ เป็นชื่อของบ่าวลาวเนาะ ชื่อแท้ๆแหละ <coughs> หลายๆคนก็มักว่า ชื่อนี้เป็นชื่อแท้ของบ่าวลาวแท้มันบ่แม่นเนาะ เป็นชื่อที่ว่า ตั้งเองเนาะ เป็นชื่อตั้งเองแล้วก็ หมู่คู่ก็มักหยอกเนาะ หมู่คนเวียดก็มักหยอกตอนเรียนอยู่พุ่นเนาะ อันที่หลายๆคนว่าเป็นหยังบ่าวลาวคือว่ามักเอาถนนไทยทั้งๆที่ตัวเองนั้น บ่ได้ ไป ประเทศไทยจักเทื่อเนาะ อันนี้ก็ สิมาตอบคำถามพี่น้องชาวไทยเนาะ เพราะว่าบ่าวลาวนี่เป็นคนที่แบบว่า ชอบถนนเนาะ อีกอย่างประเทศลาวเนาะที่ประเทศของบ่าวลาวเองนะ มันจะแบบว่าบ่มีเส้นทางที่ว่าใหญ่โตมโหฬารคือแบบ อันไทยแล้วก็เวียดนามเนาะ ไทยกับเวียดนามนี่เป็นประเทศที่แบบว่าอยากสูสีกันเนาะ อยากสูสีกันเนาะ แต่ก็แบบว่าเวียดนามนี่เรื่องการพัฒนานี่จะเทียบไทยบ่ได้เนาะ ที่บ่าวลาวเห็นบ่าวลาวเฮ็ดแบบว่าบ่เพราะว่าบ่าวลาวแบบว่า เคยเห็น ความแตกต่างถนนอยู่เวียดนามเนาะ เป็นถนนที่ใหญ่ บ่คือกับอยู่ลาวเนาะ ถ้า ประเทศลาวนี่แบบว่าถนนใหญ่ก็เฉพาะตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ นครหลวงเวียงจันทน์ก็ประมาณแต่หกเลนเนาะ ใหญ่สุดเนาะ หกเลน แต่อยู่บ้านบ่าวลาว ทางหลวงเป็นเส้นทางเลขเก้าเนาะ เส้นทางเลขเก้า มาจาก แขวงของบ่าวลาวเนาะ คือแขวงสะหวันนะเขตเนาะ เป็นแขวงที่ใหญ่ที่สุดเนาะ มีสิบห้าตัวเมืองเนาะ เป็นเส้นทางที่ว่ายาวประมาณสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรเนาะ เป็นเส้นทางที่ว่า สิว่าเลนเดียวก็ได้เนาะ หรือว่าสองเลนก็ได้เนาะ แต่เขาบ่ได้ขีดเส้นเนาะ เขาเฮ็ดแบบว่าระบบเดียวเลยเนาะ เพราะว่ารถจะมีขาลงกับขาขึ้น ขึ้นแบบว่า เป็นเส้นทางอันเดียวกันเนาะ เพราะเหตุผลนี่แหละที่บ่าวลาวเฮ็ดให้บ่าวลาวนี่แบบว่า แปลว่าบ่าวลาวเคยไปนครหลวงแต่พอเห็นเส้นทางก็เส้นทางแบบบ่ใหญ่คือประเทศไทยเนาะเพราะว่าอยู่ประเทศไทยเป็นประเทศที่ว่า เป็นประเทศที่อันดับหนึ่งในอาเซียนเนาะที่ว่ามีการพัฒนาเส้นทางเนาะ เส้นทางแบบว่าให้มันมี สองชั้นสามชั้นเนาะเป็นเส้นทางที่ใหญ่เนาะ เป็นเส้นเป็นประเทศที่ว่าก้าวหน้าที่สุดในบรรดาอาเซียนเนาะ ก็คือประเทศไทยเฮานี่เนาะประเทศที่ใกล้เคียงกับลาวเนาะมีชายแดนติดจอดกับลาวแต่ ว่ามีแม่น้ำโขงที่ว่าคั่นกลางเนาะ <coughs> ที่บ่าวลาวเฮ็ดกะถ้าว่าผิดพลาดกะบ่าวลาวสิขอโทษพี่น้องชาวไทยเนาะ หมดสุผู้สุคนเนาะที่ว่า ที่ว่า เห็นบ่าวลาวแบบว่าใส่ชื่อมิง แล้วว่าบ่าวลาวเป็นมีเป็นคนเวียดเนาะนิสัยเวียดเนาะ แบบว่าเฮ็ดหยังกะว่ายกเวียดเป็นอันดับหนึ่งเนาะที่แท้บ่แม่นเนาะเพราะว่าบ่าวลาว อยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะอยู่เขตชนบทเนาะ บ่เคยเห็นความเจริญเนาะ กะบ่าวลาวก็อยาก ให้พี่น้องเฮานี่ ได้รับได้ชมแบบว่า ถึงว่าบ่แม่นลาวเนาะถึงจะเป็นเวียดนามเนาะแต่ก็แบบว่าประเทศเขาก็เป็นประเทศที่ว่าเจริญเนาะที่ว่า อยากคล้ายๆไทยเนาะ แต่ก็ ถ้าว่าให้เทียบเท่ากับไทยก็แน่นอน ประเทศเวียดนามนี่เทียบเท่าบ่ได้เนาะ ถ้าว่าประชากรนี่แน่นอนประเทศเวียดนามจะหลายกว่าประเทศไทยเนาะ ถ้าว่าหันมาประชากรเนาะ ถ้าว่าการพัฒนาบ่ว่าจะเป็นแบบว่า พื้นฐานการสร้างทางรถไฟเนาะ ประเทศเวียดนามนี่ก็ตามไทย ตามไทยบ่ทันเนาะ ประเทศลาวเราแฮ่งเว้าบ่ถึงเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ลาวก็มีแต่ โครงการจีนที่สร้างทางรถไฟเข้ามาประเทศลาวเนาะ <coughs> ประเทศลาวนี่ก็ถ้าว่ามีก็จะมีคันเดียวแหละรถไฟเนาะอันนี้ประเทศไทยเนาะ ประเทศไทยนี่ก็ แบบว่าเขาแบบว่าเริ่ม ประเทศประเทศไทยนี่เปิดใช้ รถไฟหรือว่าแบบว่าให้แบบว่ามีรถไฟบริการในภายในประเทศนี่มาตั้งฮอดยี่สิบสองปีเนาะ ยี่สิบสองปีหรือว่ายี่สิบปีเนี่ยที่ถ้าว่าบ่ผิดเนาะถ้าว่าผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะตอนนี้ก็ยังประเทศไทยที่กำลังแบบว่า สิเปิดนำใช้สถานีที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเฮาหรือว่าทันสมัยที่สุดเนาะ หลายๆประเทศก็จะต้องอิจฉาประเทศไทยเนาะที่ว่าเห็นประเทศไทย แบบว่ามีความก้าวหน้ามีความทันสมัยกว่าหมดในบรรดาอาเซียนเฮาเนาะ ก็คือที่บ่าวลาวกล่าวมาข้างเทิงนี่แหละเนาะที่ว่าเห็นบ่าวลาวที่ว่าเออ ชื่อบ่าวลาวนี่ชื่อเวียดชื่อเวียดที่แท้มันบ่แม่นเนาะ บ่แม่นเพราะว่าชื่อบ่าวลาวเป็นชื่อที่ว่าบ่ม่วนนะบ่าวลาวก็เลยแบบว่าอาศัยชื่อแบบ ให้มันแบบแปลกแปลกแหน่เนาะ ใส่ชื่อแปลกตะกี้บ่าวลาวจะใส่ชื่อช่องบ่าวลาวเป็นชื่อช่องภูนางอยเป็นชื่อที่ว่า แต่การพี่น้องชาวไทยเพิ่นว่าเป็นชื่อที่ยาวโพดเนาะเฮ็ดให้พี่น้องชาวไทยนี่แบบว่าค้นหาชื่อช่องของบ่าวลาวนั้นบ่พบเนาะ เขาเจ้าก็เลยบอกว่าให้บ่าวลาวนี่คิดค้นชื่อช่องขึ้นมาใหม่เนาะว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะชื่อช่องถ้าบ่เชื่อให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปที่บ่าวลาวเฮ็ดตั้งแต่ ต้นเนาะแต่ต้นจะเป็นชื่อ อินเตอร์อินเตอร์เนาะที่บ่าวลาวใส่เนาะ บ่าวลาวเพราะว่าตอนนั้นก็ได้แรงบันดาลใจมาจากพี่น้องชาวไทยเนาะ ที่แบบว่าให้บ่าวลาวนี่เฮ็ดช่อง YouTube เนาะบ่าวลาวก็เรื่องกับอ่าคุณลอเนาะที่ว่าเนาะตอนนี้ก็ บ่ได้ติดต่อหากันปานใดแล้วเนาะตอนนี้ก็ ตะกี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก พี่น้องชาวไทยเนาะ ตะกี้บ่าวลาวก็บ่ฮู้เฮ็ดว่ามันสิว่าช่องบ่าวลาวสิเติบโตฮอดปานนี้เนาะ <coughs> คนที่เขามาดูหลายที่สุดในช่องบ่าวลาวก็คือพี่น้องฝั่งไทยเนาะ ฝั่งไทยเฮานี่แหละเนาะ ถึงว่าพี่น้องจะเครียดหรือว่าซังบ่าวลาวก็ บ่าวลาวก็ขอโทษเนาะที่ว่าบ่าวลาวแบบว่าฮู้เฒ่าบ่ถึงการ ที่ว่าเอาถนนเวียดนามมาเปรียบเทียบกับไทยเนาะ เพราะว่าถนนเวียดนามก็เป็นถนนที่ว่า บ่ใหญ่ปานใดเนาะแล้วก็บ่เหมาะสมที่ว่า จะมาเปรียบเทียบกับประเทศไทยเนาะ บ่าวลาวก็มาขอโทษขออภัยพี่น้องชาวไทยหมดสุผู้สุคนเนาะ ว่ามัน ที่บ่าวลาวเริ่มต้น เฮ็ดช่อง YouTube เนาะ คือ คลิปแรกที่บ่าวใจเออที่บ่าวมิบ่าวลาวนี่ได้ ไปหาบ่าวใจเนาะเพราะว่าบ่าวใจก็เป็นคนที่ว่า เพิ่นก็ได้ ช่องเพิ่นก็เติบโตมาจากพี่น้องชาวไทยเนาะก็หลายๆ F หลายคนเนาะ เอฟ ซี จากช่องบ่าวลาวที่เห็นบ่าวลาวไปเอาลงคลิปบ่าวใจเนาะ คลิปเอาลงคลิปร่วมกับบ่าวใจเนาะ และก็ มี เอฟ ซี จากช่องของบ่าวลาวนี้ ไปด่าบ่าวใจเนาะ เห็นบ่าว เขาบ่าวลาวก็เบิ่งอยู่ดอกคอมเมนต์เนาะเขาเจ้าก็มีสองสามคนแหละเนาะหลายๆคนก็บ่แม่น ว่าสิไปด่าบ่าวใจเนาะหลายๆคนก็ มักบ่าวลาวคือกันเนาะคนไทยเนาะเพราะว่าเขาเจ้าก็เข้าใจเพราะว่าบ่าวลาวนี่เป็นคนที่ว่าชอบถนนเนาะก็หลายๆคนก็แบบว่าลาหมามาหาบ่าวลาวว่าบ่าวลาวนี่เป็นคนเวียดนิสัยเวียดเนาะบ่ดีจังซั่นจังซี่เนาะแต่ก็บ่าวลาวก็สิขอโทษขออภัยพี่น้องชาวไทยหมดสุขุสุคนเนาะ <coughs> คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่บ่าวลาวที่ว่าสิมาแก้ไขแก้ไขข้อของใจที่พี่น้องชาวไทยเนาะไขข้อของใจที่พี่น้องชาวไทยว่าบ่าวลาวนี่เป็นคนนิสัยเวียดเนาะถ้าพี่น้องสิคิดแบบนั้นก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าอีกอย่างบ่าวลาวก็ได้เคยไปดำรงชีวิตอยู่ประเทศเวียดนามเนาะเห็นความเจริญอยู่เวียดนามเนาะมันก็แตกต่างจากลาวหลายเนาะแตกต่างจากลาวหลายบ่ว่าจะเป็นการพัฒนาบ้านเมืองหรือว่าถนนหนทางหรือว่าบรรดามหาลัยต่างๆเนาะถ้าว่ามาเทียบกับลาวแล้วก็แน่นอนประเทศลาวเฮาก็ยังแบบว่าเทียบเท่าบ่ได้เนาะแต่กาประเทศเวียดนามจะไปเทียบกับไทยก็แน่นอนประเทศเวียดนามจะแบบว่าแพ้ไทยเนาะเพราะว่าไทยก็เจริญกว่าหลายเท่าเนาะอีกอย่างถ้าว่าเทียบกับลาวลาวนี่ห่างกับพัฒนามาฮอดสี่สิบปลายปีซื่อๆเนาะแต่ประเทศลาวได้ส่ำนี้ก็บ่าวลาวก็ภูมิใจเนาะบ่าวลาวก็บ่แม่นว่าสิว่าญ้องประเทศนั้นหรือว่าประเทศนี้ดีหรือว่าประเทศนั้นบ่ดีบ่าวลาวบ่ได้คิดแบบนั้นเนาะบ่าวลาวบ่ได้คิดแบบนั้นบ่ได้คิดแบบนั้นเนาะเพราะว่าบ่าวลาวก็ที่เฮ็ดคลิปไปก็หลายคนก็ว่าบ่าวลาวนี่บ่มีการศึกษาบ่มีการพัฒนาตัวเองเนาะก็ที่เว้าในนั้นก็แล้วแล้วแต่คิดเนาะก็หลายๆคนก็ญ้องบ่าวลาวเนาะก็มีเนาะพี่น้องชาวไทยเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่ขวัญพี่เกษมหรือว่าพี่หลายๆพี่เนาะที่ว่าหรือว่าหลายๆคนนะหรือว่าพี่วิทย์เนาะพี่วิทย์เพิ่นก็เข้าใจบ่าวลาวเนาะหรือว่าก็หลายๆคนก็แบบว่าเข้าใจเนาะแต่ก็มีบางคนที่ว่ายังบ่เข้าใจเนาะที่เห็นบ่าวลาวแล้วก็บ่มักบ่าวลาวซังบ่าวลาวเกลียดบ่าวลาวเนาะกับจนว่ามีคอมเมนต์ที่ว่ารุนแรงเกินไปเนาะจนว่ามีว่าถามบ้านบ่าวลาวจนว่าพี่น้องชาวไทยหั้นว่าถึงขั้นแบบว่าอยากฆ่าเนาะอยากฆ่าบ่าวลาวเนาะว่าบ่าวลาวนี่เอาประเทศเวียดนามนี่มาเทียบกับไทยเนาะ ที่แท้บ่าวลาวเฮ็ดมันก็บ่ได้รุนแรงปานนั้นเนาะถ้าว่าหันไปใส่แบบว่าเทียบใส่กับนักข่าวสองวันเนาะนักข่าวสองวันนั่นที่มาดูถูกประเทศลาวเนาะดูถูกประเทศลาวช่วงอันโควิดเนาะว่าประเทศลาวนี่บ่ก้าวหน้าเนาะแต่ก็บ่าวลาวก็บ่เห็นสิว่าไปเครียดเพิ่นเนาะเพิ่นแบบว่าออกมาขอโทษก็พี่น้องชาวลาวก็ยอมรับเพิ่นยอมให้อภัยเพิ่นเนาะถ้าว่าอันนักข่าวอันนั้นไปเว้าประเทศอื่นเนาะบ่แม่นประเทศลาวเนาะถ้าว่าไปดูถูกประเทศอื่นเนี่ยแน่นอนเนาะแน่นอนว่านักข่าวนั่นจะแบบว่าบ่มีอาชีพเฮ็ดแน่นอนเนาะถ้าว่าไปเว้าคันประเทศแบบนั้นเนาะว่าประเทศลาวนี่ล้าหลังเนาะถ้าไปเว้าประเทศอื่นยกตัวอย่างคือช่องสปอร์ตอันบ่าวลาวเคยเป็น เอฟ ซี เพิ่นเนาะช่องอันกีฬาหั้นก็คือแบบว่าไปเว้าประธานประเทศอิหยังแหละที่อ่านชื่อประธานประเทศแม่นหยังแหละอันช่องอันช่องแม่นหยังก็ลืมแหละตอนนั้นก็ตอนเพิ่นบ่ทันตกงานบ่าวลาวก็ติดตามเพิ่นตลอดเนาะช่องกีฬาเนาะเพิ่นก็เว้าเพียงแต่คำเดียวซื่อๆอ่านภาษาอังกฤษที่แบบว่าผันเสียงบ่ถูกเนาะที่ก็ยังเฮ็ดให้แบบว่าพักงานตลอดเลยเนาะตอนนี้ก็มีผู้หญิงเนาะที่แบบว่าไปเฮ็ดประสานช่องของเพิ่นต่อเนาะที่บ่าวลาวเห็นเนาะบ่าวลาวก็ไปเบิ่งเบิ่งตลอดเนาะแต่ก็แต่กี้บ่าวลาวก็ชื่นชมเพราะว่าเขาลาวก็เป็นคนที่ว่าดังที่สุดในประเทศไทยประเภทการข่าวกีฬานี่เนาะที่แบบว่าแปลกหมู่ที่สุดเนาะก็สิ่งนี้แหละที่ถ้าว่าบ่าวลาวเอาถนนอยู่เวียดนามมาเทียบกับไทยและถ้าว่ามันผิดก็บ่าวลาวก็ขอโทษเนาะขอโทษพี่น้องชาวไทยหมดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะถ้าว่าเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์เนาะถ้าผิดพลาดบ่ใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของบ่าวลาวเนาะถ้าว่ามันถูกก็ก็ดีก็เป็นการดีเนาะก็บ่ว่ากันเนาะถ้าว่าพี่น้องชาวไทยที่ว่าคนใดที่แบบว่าเข้าใจแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะอันนี้คลิปนี้สำหรับคลิปนี้บ่าวลาวก็สิมาแก้ไขข้อของใจที่พี่น้องชาวไทยเข้าใจผิดว่าบ่าวลาวนี่เป็นนิสัยเวียดนามเนาะอันชื่อที่จริงหั่นบ่าวลาวใส่ชื่อช่องจะเป็นภูนางอยแต่ตำบิดเนาะแต่พี่น้องชาวไทยมาคอมเมนต์ว่าชื่อช่องนี่เป็นภาษาอังกฤษเนาะพี่น้องชาวไทยแบบว่าค้นหายากเนาะค้นหายากแล้วก็เขาเจ้าแบบอยากให้บ่าวลาวนี่เปลี่ยนชื่อช่องใหม่บ่าวลาวก็ คิดมาโดนเติบแหละ คิดมาโดนโดนเติบกะ เพื่อสิเปลี่ยนช่องใดเนาะกะ เห็นหมู่มักหยอกชื่อมิ่งมิ่งอยู่เวียดเนาะ หมู่มักเอิ้นแบบนั้นกะเลยว่าบ่าวลาวก็ใส่ชื่อแบบนั้นเลย ก็ใส่ชื่อแบบนั้นเลยที่แท้จริงกะชื่อบ่าวลาวก็บ่แม่นเนาะ สิว่าชื่อของบ่าวลาวเองก็บ่แม่นเนาะ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็คือ ว่าแหละเนาะมาขอโทษที่ว่าพี่น้องชาวไทยที่เข้าใจผิดบ่าวลาวเนาะด่าช่องบ่าวลาวยังบ่พอแถมยังไปด่าช่องบ่าวใจเนาะ บ่าวใจก็ว่า เออว่า เอฟ ซี จากช่องของเจ้านี่เป็น เอฟ ซี ที่ว่า เว้าแบบว่าหยาบคายรุนแรงเนาะ แต่ก็บ่าวลาวก็บ่ฮู้เฮ็ดนะเพราะว่าบ่าวลาวก็ สิว่าบ่าวลาวเป็นคนผิดก็บ่แม่นเนาะเพราะว่าเป็นนำนิสัยของคน ที่ว่ามีความแตกต่างจาก หมู่คู่เนาะ ถ้าว่า หมดในโลกนี้เนาะ ถ้าว่าหมดในโลกบ่ว่าจะเป็นไทยหรือลาวเนาะบ่าวลาวสิเว้าแบบว่า หมดในโลกนี่ ถ้าว่ามีแนวคิดที่ว่าคือกันหมดเนาะ คือกันหมดนี่ มันจะแบบว่า ประเทศนี้คันว่าคิดแนวกันคือกันหมดก็ประเทศก็จะ พัฒนาหรือว่าในชาวโลกนี่จะบ่มีคนทุกข์ยาก ถ้าว่าคิดคือกันหมดเนาะ ถ้าว่า คิดคือกันหมดก็แน่นอนถ้าว่าสิเอาลูกเอาเมียก็สิเอาเมียคนเดียวกันบ่ มันบ่แม่นแนวนั้นเนาะถ้าว่า คนเฮานี่ บ่มีไผว่าสิบ่ผิดเนาะมันก็ผิดพลาด ผิดพลาดหลายอย่างเนาะ บ่แม่นว่าสิว่าเป็นคนดีหมดเนาะอันนี้บ่าวลาวก็ สิว่าเป็นคนดีบ่าวลาวก็บ่แม่นคนดีเนาะ ก็เป็นคนแบบว่า เท่าๆเลยพี่น้อง อันใดดีบ่าวลาวก็ฮู้อันใดผิดบ่าวลาวก็ฮู้เนาะสิ่งที่บ่าวลาวเฮ็ดไปบ่าวลาวก็ฮู้ว่าเออ มันเป็นจั่งซี้ มันแบบว่าบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ บ่าวลาวก็ยอมรับเนาะเพราะว่าบ่าวลาวก็ได้เฮ็ดอีหลีนะ คือคลิปนะบ่าวลาวก็ได้ เอาถนนไทยถนนเวียดนามมาเปรียบเทียบกันแต่ก็บ่หมายความว่าเปรียบเทียบที่ว่า ประเทศนั้นเจริญกว่าประเทศนี้เจริญกว่าเพราะว่าบ่าวลาวเป็นประเทศที่น้อยกว่าหมู่เนาะเป็นประเทศที่ว่ากำลังพัฒนา บ่าวลาวก็เป็นคนบ้านนอกคอกนาเนาะ คือสิ่งที่พี่น้องเห็นนี่แหละเนาะ ก็มีแต่ไร่แต่นานี่แหละเนาะเฮ็ดอาชีพหลักของพ่อแม่เนาะ พ่อแม่เฮือนซานของบ่าวลาวนี่ก็ เป็นคนที่ทุกข์ยากก็ได้มาจากเหือแฮงเอื้อยอ้ายที่ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะ ไปเฮ็ดงานเนาะ ก็หลายๆเป็นกว่าตั้งสิบปีพู้นเนาะ ตอนนี้ก็ได้ ประมาณสามหลังหลังที่สองหลังที่สามก็ยังบ่แล้วเนาะ ถ้าว่าเฮือนของบ่าวลาวเองก็ เป็นเฮือนไม้เป็นเฮือนโบราณเนาะแต่กี้เนาะ เพราะว่าอยู่บ้านของบ่าวลาวนี่ก็เป็นบ้านที่ชนบทเนาะ เรียกว่าชนบทเนาะใกล้จาก ตัวเมืองหรือว่าอำเภอนี่ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ หลักนี่แหละ ไกลจากแขวงนี่ก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรเนาะ คลิปนี้ก็สิฝากถึงพี่น้องชาวไทยเนาะ หมดสุขุสุคนเนาะที่ว่าคลิปนี้สิเป็น คลิปที่ว่าบ่าวลาวมาไขข้อของใจแล้วก็มาขอโทษพี่น้องชาวไทยเนาะ ที่ว่าบ่าวลาวเฮ็ดไป ในเมื่อก่อนบ่ดีเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดบ่ไหนก็ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของบ่าวลาวเนาะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป พี่น้องชาวไทย หรือว่าชาวลาวสามารถตำหนิติชมบ่าวลาวได้เลยเนาะเพราะว่าคลิปนี้บ่าวลาวออกมาเว้าด้วยใจเนาะ คลิปนี้ก็บ่าวลาวมาไขข้อของใจให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมนำกันเนาะ เพราะว่า มี เอฟ ซี จาก สองบ่าวลาวนี่ไปด่าบ่าวใจเนาะทั้งๆที่บ่าวใจ ก็บ่ได้รับรู้อิหยังเนาะ เพราะว่าเฮาก็แบบว่าติดตามกันมานานนะนะเพราะว่าบ่าวใจก็เป็นคนที่ อยู่ใกล้กันกับบ่าวลาวเนาะไปหากันได้เนาะใกล้ๆยามกินเหล้ากินเบียร์เฮาก็เอิ้นหากันเนาะ ก็ไปหากันได้เนาะแบบว่าบ่ปะบ่ทิ่มเนาะแต่ก็พี่น้องชาวไทยก็ยังบ่เข้าใจที่ว่าเห็นแบบว่า เออก็หลายคนที่ว่าเห็นใจบ่าวลาวเนาะที่บ่าวลาวแบบ มักเอาถนน ของไทยกับเวียดนามมา ให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมเนาะ ก็คือบ่าวลาวว่าเลยเพราะว่าบ่าวลาวก็คนแบบว่าบ่เคยเข้าในเมืองเนาะแต่ไปเจอความเจริญของประเทศนั้นประเทศไทยบ่แม่นว่าบ่าวลาวบ่ฮู้เนาะ บ่าวลาวก็ติดตามข่าวเบิ่งข่าว ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ แต่ก็คนไทยที่ชอบเวียดนามก็มีเนาะที่ว่า คนคนไทยเนาะเขามา ประสบการณ์อยู่อัน อยู่ประเทศเวียดนามเนาะประมาณสามเดือนเนาะเขาเจ้าแบบว่าไป อันนั้นสามเดือนไปทัศนะเนาะสามเดือนเขาเจ้าก็ยังว่าสอบประเทศเวียดนามที่ว่าเป็นประเทศที่แบบว่า มีความสงบดีเนาะ เขาว่า ไปแบบว่าการไปตามถนนหนทางมันก็ มีเสียงแตรอยู่แต่ว่า เขาบีบเสียงแตรก็เพื่อว่าความปลอดภัยเนาะ ความปลอดภัยของ เฮาหั้นแหละเพื่อแบบว่า มีรถแบบว่ารถใหญ่เขาแล่นไวนะเขาจะแบบว่าบีบแตรเพื่อจะให้รถน้อยนั้นออก ออกจากใจทางเนาะ แล้วก็เผื่อว่ารถใหญ่อันสิแล่นสะดวกเนาะเพราะว่าประเทศเวียดนามนี่เขาแบบว่านิยมใช้ มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์เป็นหลักเนาะบ่ว่าจะไปทำงานบ่ว่าจะไป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขาเจ้าจะแบบว่าบ่มักใช้รถใหญ่เนาะ เขาจะใช้แบบว่ารถมอเตอร์ไซค์แก่นั่นแก่นี่ค้าขาย เขาเจ้าก็อยู่ได้ นั่นแหละ แบบว่าเฮ็ดให้ พี่น้องชาวไทยที่ว่าได้เข้าไปประเทศเวียดนามเนาะเขาเจ้าเห็นแบบว่าการดำรงชีวิตแบบนี้มันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะ มีความสุขเนาะ ก็มีหลายๆคนก็ชอบเวียดนามเนาะก็มีบางคนแหละคือบ่าวลาวว่าแหละเนาะที่ยังบ่เข้าใจแต่ก็ถ้าว่าได้รับได้ชมคลิปนี้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกบ่าวลาวเนาะถ้าว่าบ่าวลาวเฮ็ดผิดพลาดบ่าวลาวก็จะ บ่เฮ็ดต่อไปเนาะเพราะว่า อีกอย่างกับแบบว่าถนนเนาะ ก็ บ่าวลาวก็แบบว่าชอบถนนเนาะ ก็เลยแบบว่าพี่คนไทยว่าคันชอบถนนก็พี่เพิ่นสิส่งให้เนาะ เพิ่นไปงานเนาะเพิ่นว่า เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเพิ่นมีทางผ่านของเพิ่นเนาะเพิ่นก็ จะส่งให้บ่าวลาว ให้บ่าวลาวนี่เอาคลิปนี้ลงเนาะแต่กี้บ่าวลาวก็อยากเฮ็ด reaction เนาะแต่ก็บ่บ่มีเวลา บ่มีเวลาเฮ็ด reaction บ่าวลาวก็เลยว่า เพิ่นส่งให้บ่าวลาวก็มาตัดต่อแล้วก็เอาลงเลย ก็หลายๆคนว่าเซาเถอะพอเถอะ ก็หลายคนเนาะ ที่ว่าบ่ชอบเนาะ แต่ก็บ่าวลาวก็เฮ็ดไปเนี่ยเนาะบางครั้งบ่าวลาวก็บ่มีคลิปลง บ่าวลาวอยู่ แต่เขตชนบทนี่แหละ ก็อืมอินเทอร์เน็ตมันก็เปลืองแน่เนาะ คลิปนี้บ่าวลาวก็สิเว้าบรรยายไปยาวๆเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันเป็นแนวใดเป็นแนวใดก็ ถ้ามันผิดก็ บ่าวลาวก็ขอโทษพี่น้องชาวไทยหมดสุผู้สุคนเนาะ ถ้าว่าถูกก็ เป็นการดีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าว่าก็ติดตามคลิปต่อๆไปบ่าวลาวก็จะ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมหรือว่าได้เบิ่งนั่นแหละ บ่าวลาวก็ ตอนนี้ก็หลายๆคนก็ว่าบ่าวลาวนี่ ทำคลิปมาเพื่ออยากได้ยอดวิวซื่อๆเนาะ ก็ ก็คือว่าในช่องบ่าวลาวมันก็บ่ได้ดังบ่ได้อิหยังเนาะ บ่าวลาวก็เฮ็ดแบบว่าลอยๆไปเนาะ เฮ็ดลอยๆไปนี่แหละบ่มีกำลังใจเนาะก็หลายๆคนแบบว่าที่บ่าวลาวไปเห็นคอมเมนต์ที่แบบว่าด่ารุนแรงบ่าวลาวก็คิดน้อยใจเนาะ ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาก็ ขึ้นกับการกระทำของเฮาเนาะถ้าว่าเฮาเฮ็ดผิด เฮาก็จะบ่เฮ็ดต่อไปเองเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบายเนาะ